ท่านครับ เมื่อสองวัน หรือสามวันเนี่ย จำไม่ได้แล้ว มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง จู่ๆท่านก็ถามขึ้นมาว่าท่านไม่เข้าใจคำว่าตัณหาอย่างหนึ่ง และก็ทิฏฐิอย่างหนึ่ง แต่ท่านพูด ตอนนั้นไม่มีลักษณะว่าพูดมาลอยๆ ก็เลยตอบไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะที่เขาพูดมาเนี่ยในการปฏิบัติกิจ ทุกๆวัน ของปุถุชนหรือเปล่า หรือพูด ในขณะที่ประพฤติปฏิบัติธรรม หรือได้ยินได้ฟังมาคำว่าตัณหาทิฏฐิ ท่านก็ถามว่าแล้วมันต่างแตกต่างกันยังไง วันนั้นก็เลยตอบ ท่านไปว่า ให้เข้าใจคำว่าแปลก่อน ทิฏฐิเนี่ยแปลว่าความเห็น ตัณหาแปลว่าความอยากมันคนละตัวกันนะ และทิฏฐิเนี่ย มันยังมีคำว่าแปลเป็นความเห็นเนี่ยแต่ยังเป็นความเห็นอีกเยอะแยะเลยแต่หลักใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียกสัมมาทิฏฐิ กับมิจฉาทิฏฐิ เห็นถูกกับเห็นผิดเนี่ยหลักใหญ่ๆมีสองตัวเห็นถูกกับเห็นผิด เห็นถูกคืออะไรเห็นถูกก็คือเห็นอริยสัจสี่คือเห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธและก็มรรคเนี่ยเขาเรียกเห็นถูก เพราะเมื่อเห็นถูกแล้วเนี่ยก็ต้องปฏิบัติ สติปัฏฐานสี่คือวิปัสสนากรรมฐาน แต่ทีนี้ในกรณีที่ ลูกศิษย์ที่ท่านถามเนี่ยถึงทิฏฐิเนี่ย อาจารย์เข้าใจว่า น่าจะเป็นฝ่ายการประพฤติปฏิบัติ เข้าใจว่าไอ้ทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย คือเห็นว่า มันเป็นตัวตน ไม่ได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเนี่ยเห็นตรงเนี้ย แต่ว่าท่านเห็นว่าทิฏฐิที่ อาจารย์กำลังขยายความก็คือเห็นไปว่า คือเห็นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยก็คือเห็นตัวตนว่าเป็นอัตตา เห็นเป็นเรื่องสมมุติ ไม่ได้เข้าใจในเรื่องของปรมัตถ์ คือทุกอย่าง เป็น สมมุติหมดแต่ท่านเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มีตัวตน เช่นจริงๆ อ่าเรากินอาหารเนี่ยจริงๆเรากินรูปเสียงกลิ่นรสนะ เราไม่ได้กินหมูกินเห็ดกินเป็ดกินไก่กินอะไรสารพัดที่เราคิดว่ากิน ไอ้กินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรากินโดยสมมุติ คือสมมุติขึ้นมาว่าไอ้นั่นชื่อนี้ไอ้นี่ชื่อนั้นอะไรลักษณะเนี้ยแต่กินจริงๆในหลักปริมัตถ์เนี่ยคือกินรูปเสียงกลิ่นรส นี่คือทิฏฐิ ที่ลูกศิษย์ท่านได้ถามมาฉะนั้น ไอ้ที่ท่านถามมาเนี่ยทิฐิที่ว่าเนี่ยคือมันเป็นตัวตนมันคืออัตตา มันยังเป็นเรื่องของสมมุติ ถ้ามัน หลุดคำว่าสมมุติเนี่ยเขาเรียกวิมุตติ คือหลุดพ้นไปเห็นปรมัตถ์ในความเป็นจริง นี่ในเรื่องของทิฏฐินะอันนี้เข้าใจง่ายๆไม่รู้จะตรงประเด็นหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะคิดว่าใช่เนี่ยเขาเรียกมิจฉาทิฏฐิ คือเห็นว่าเป็นเราเป็นของของเรา ก็เป็นเราเป็นของของเราไง พอเราคิดเป็นเราเป็นของเราปั๊บทีนี้ก็เกิดตัณหาขึ้นมาคืออยากความอยากนะ อยากเพราะอะไรอยากเพราะเป็นเราไง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ความอยากมีอยากเป็นคืออยากติดในภพ ความไม่อยากมีไม่อยากเป็นคือไม่อยากติดในภพ เช่นว่า รวยแล้วก็ไม่อยากจะจน คือมีชีวิตอยู่ก็ไม่อยากแก่อะไรพวกนี้คือไม่อยากมีไม่อยากเป็นอ่ะ ฉะนั้นกามมาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยมันคือความอยาก นี้ไอ้ความอยากเนี่ยมันเกิดจากนี่แหละเกิดจาก เกิดจากไอ้ตัวตนอัตตานี่แหละคืออวิชชาเนี่ยเข้าไปครอบงำเออมันมีตัวตนนะเมื่อมันมีตัวตนปั๊บเราก็อยากได้มาเป็นของเรา เมื่อมันอยากได้ก็เป็นของเราปั๊บ สุดท้ายในความเป็นจริงมันไม่ใช่ของเรานี่ก็พระพุทธเจ้าตรัสอสัพเพธัมมาอนัตตาไงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา แต่ว่าเราไปยึดย้อนแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามันมีตัวตนก็เลยใฝ่คว้ามาเป็นของเราวันหนึ่งเมื่อมันเป็นของเราแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าเห็นไหมถ้าเราไม่ทำใจไว้ตั้งแต่ต้นอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์เนี่ยปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ และยามปิดฉังนภรติตามปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ใช่สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์นี่แหละถ้ามันเป็นอัตตาเนี่ยเราจะทุกข์แต่ถ้าเป็นอนัตตาเนี่ยมันไม่ทุกข์แน่นอน วันนี้ก็เป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจนะน่าจะตรงประเด็นกับ อศิษยานุศิษย์ที่สนใจและก็ถามไถ่ในเรื่องของตัณหามันหมายความไงและทิฏฐิมันหมายความไงก็ยกให้เป็นสังเขปเบื้องต้น เป็นอุทาหรณ์สอนใจในการประพฤติปฏิบัติว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเป็น มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราบังคับบัญชาไม่ได้ดูใกล้ๆตัวก็ไม่อยากแก่มันก็แก่ไม่อยากเจ็บมันก็เจ็บสุดท้ายไม่อยากตายมันก็ตายแต่สิ่งเหล่านี้เราเพียงเข้าใจว่า เรายอมรับมันได้แต่เอาเข้าจริงพอมันสัมผัสมาถึงตัวเราปั๊บมันรับไม่ได้เพราะลึกๆมันคืออัตตาไง สวัสดีครับ